พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด คำพยานชีวิตโดยคุณจุยต้าคาทินิ จาการ์ตา อินโดนีเซีย ในหัวข้อเรื่อง ก่อนวันคริสต์มาส อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่ง ข้อ ยี่สิบหกถึงสามสิบเจ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อหนึ่ง ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง คุณจุยต้าคาทินิเป็นพยานว่า
ดิฉันอาศัยอยู่ในประเทศเขตร้อนสองฤดู ที่ซึ่งอาคารคริสตจักรมีหน้าต่างบานใหญ่และช่องระบายอากาศเพื่อให้อากาศเย็นในฤดูร้อน ระหว่างการนมัสการเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสครั้งหนึ่ง ลมและฝนพัดโหมกระหน่ำเข้ามาในคริสตจักรระหว่างขบวนแสงเทียน ทำให้ยากสำหรับการนมัสการที่ต้องมีการจุดเทียน หลายครั้งที่ดิฉันต้องขอให้คนที่นั่งข้างดิฉันช่วยต่อเทียนให้ การประสูติของพระเยซูเป็นสัญลักษณ์ของความหวังหลังจากการรอคอยพระผู้ช่วยให้รอดในฐานะผู้สร้างสันติของเราเป็นเวลานาน สำหรับดิฉันแล้ว ขบวนแสงเทียนในวันก่อนวันคริสต์มาสเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการรักษาความหวังและความเชื่อของดิฉันให้คงอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความสับสนวุ่นวาย เป็นการยากที่จะยึดมั่นในความเชื่อและความหวังเมื่อคำอธิษฐานดูเหมือนไม่ได้รับคำตอบและสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังของเราในช่วงเวลาเช่นนี้โดยการอ่านพระคัมภีร์และการขอให้เพื่อนคริสเตียนอธิษฐานเพื่อให้เราเข้มแข็งขึ้นเท่านั้นที่ช่วยให้เราสามารถรักษาเปลวไฟแห่งความหวังไว้ได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลกนี้ ข้าพเจ้าจะมองไปที่พระวจนะเพื่อให้ความเชื่อของข้าพเจ้าเข้มแข็ง เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่ไม่มีความหวัง และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานพระเยซูคริสต์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้รักษาสันติสุขและความหวังในการดำเนินชีวิตเอาไว้ในหัวใจ ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขออธิษฐานตามคำที่พระเยซูคริสต์ตรัสสอนว่า ข้าแต่พระบิดา ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ และอย่าทรงนำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ